สภาพทุเรียนหลังน้ำลดพร้อมวิธีแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน สวัสดีครับ เจอกับผมเช่นเดิมครับผมกับช่องเกษตรบัณฑิตครับผม ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาแก้ปัญหาทุเรียนนะครับ หลังจากที่น้ำท่วมได้ ลดลงไปได้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับผม พร้อมกับแนวทางการช่วยเหลือแก้ไขแล้วก็ดูแลต้นทุเรียนอย่างเร่งด่วนครับผม ก็เนื่องจากว่าทุเรียนแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นทุเรียนสวนผสมระหว่าง ทุเรียนปลูกแบบปกตินะครับ แล้วก็ แปลงเสียบข้างที่ได้ ทำการปลูกทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองเอาไว้ในแปลง แล้วก็ตามมาเสียบข้าง โดยใช้ยอดพันธุ์ดีทีหลังครับผม แต่เนื่องจากว่าบริเวณนี้นะครับ จะมีลักษณะที่ต่ำแล้วก็อยู่ใกล้ลำคลอง แล้วจะเป็นสาเหตุให้น้ำนะครับค่อนข้างจะท่วมอยู่บ่อยครั้งมาก ซึ่งวิธีการแก้ไขแล้วก็ช่วยเหลือดูแลทุเรียนหลังจากโดนน้ำท่วมนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ เปิดโคนครับผมโดยเปิดให้โล่งเตียน เพื่อให้รากนะครับได้โดนสัมผัสกับแสงแดดที่ แผดเผาลงมาหลังจากที่น้ำท่วมลดนะครับ แล้วก็บริเวณโคนของเขาก็จะมีการ เขาเรียกว่าอุ้มน้ำนะครับ แล้วก็มีความชื้นมาก ซึ่งจะเป็นสาเหตุให้รากนะครับ ขาดอากาศหายใจได้ ซึ่งลักษณะการท่วมขังนะครับ ก็จะท่วมอยู่ว่าประมาณหนึ่งวันแล้วก็หนึ่งคืนครับ ก็ไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเกิดท่วม สองสาม วันขึ้นไปโอกาสทุเรียนที่จะตายค่อนข้างจะสูง แล้วลักษณะของ ต้นทุเรียนหลังจากน้ำท่วมนะครับ ก็จะมีการ ทิ้งใบครับผม แล้วก็หลายๆกิ่งก็จะมีการทิ้งกิ่งไปด้วย ดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือขั้นตอนแรกผมก็จะใช้การเปิดโคนแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็ฉีดตัวเมทาเลซิลเป็นตัวเชื้อราเพื่อป้องกันโรคเชื้อราตามมาทีหลัง แล้วก็การเปิดโคนเพื่อตากนะครับ ตากรากนะครับ บริเวณโคนให้โล่ง ก็ใช้วิธีการเอาหญ้าออกบริเวณเล็กน้อยนะครับ รอบๆโคน เพื่อกำจัดความชื้นแล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อลดการ ก็เรียกว่าลดการนำอาหารไปเลี้ยงใบนะครับ ไม่เพียงพอเพื่อปรับสภาพฟื้นฟูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็ประมาณ สิบกว่าต้นครับผมคราบน้ำยังอยู่เลย ส่วนวิธีการแก้ไขจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันเลยครับ เป็นวิธีการง่ายๆครับ ก็จะใช้วิธีการตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นพวกกิ่งไส้ม้าแล้วก็กิ่งเล็กๆออกไป แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะใช้ลักษณะของการฉีดพ่นนะครับ ด้วยตัว เมทาเลซิล เนื่องจากว่าใบเขาจะร่วงเยอะมากครับผม เรียกว่าร่วง ทิ้งใบลงมาเต็มโคนทุเรียนเลยทีเดียว อัตราผสมนะครับก็คือ น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ต่อ เมทาลิซิล สามสิบ ซีซี หรือว่า สาม ช้อนโต๊ะ แต่ว่าวันนี้นะครับผมจะใส่มาแค่ ครึ่งถังครับผมก็จะใช้แค่ประมาณ ช้อนเดียวครับ ประมาณนี้ เป็น ตัวเมทาลิซิลครับผม ใส่ลงไป แล้วก็จะใช้ตัว นี่นะครับก็คือเพื่อ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจับใบนะครับ ก็คือตัว สารจับใบนี่เองครับผม ก็จะใช้แค่ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกัน ก็หลังจากที่ทำการฉีดตัวเมทาลิซิลแล้วก็ผสมสารจับใบเข้าไปนะครับ ในรอบหลังอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็จะมาบำรุง ใช้วิธีการ เลี้ยงยอดแล้วก็เลี้ยงใบใหม่เอาครับผม โดยการให้ปุ๋ยทางน้ำนะครับ ทางใบแล้วก็ฉีดฮอร์โมนพืช ผสมพวกแคลเซียมโบรอนแล้วก็ พวกยาฆ่าแมลงตามปกติในรอบถัดไปครับผม ครับ ทุเรียนก็จะมีการทิ้งใบนะครับ ค่อนข้างจะเยอะบริเวณรอบๆต้นแล้วก็ลำ บริเวณโคนนะครับ ก็ใช้วิธีการเก็บใบพวกนี้นะครับ เอาไปเผาทำลายหรือว่าเอาไปทิ้งไกลๆครับผม แล้วก็ใช้วิธีการช่วยเหลือโดยการเปิดโคนให้โล่ง แล้วก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็จะเป็นพวกกิ่งเล็กๆออกไป เพื่อให้ต้นทุเรียนนะครับ ได้ปรับสภาพ คือมีความสามารถในการดูแลใบดูแลกิ่งนะครับ ให้ เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นกว่าเดิมก็คือลดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปครับผม ก็จะเป็นกิ่งลักษณะเล็กๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการตัดแต่ง แล้วก็พวกใบที่มีปัญหาต่างๆนะครับ ที่มีการร่วงแล้วก็แห้งเหี่ยวลงไป นะครับ สังเกตว่า จะเหลือแต่ยอดครับ ทุเรียนจะ ทิ้งใบเดิมไปแล้วก็ มีการสร้างยอดใหม่เกิดขึ้นมานะครับ พอใบพวกนี้เริ่มแก่นะครับ เราก็ฉีดฮอร์โมนแล้วก็พ่นพวกสารแคลเซียมโบรอน แล้วก็ผสมพวกยา กำจัด พวกโรคพวกแมลงได้ตามปกติ ลักษณะใบที่ถูกทำลายจากน้ำท่วมครับ เราก็ใช้วิธีการตัดทิ้งไปให้หมดนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการเลี้ยง ชุดใบใหม่เอา ร่วงหมดครับ เหลือแต่ยอดบริเวณปลาย ซึ่งช่วงที่น้ำท่วมนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็กำลังแตกยอดอ่อนนะครับ ใบอ่อนได้เป็นอย่างดีครับผม ก็ตัดทิ้งไปหมดเลยครับ ครับกิ่งเล็กๆ เราก็ตัดทิ้งนะครับ เหลือเฉพาะกิ่งใหญ่ด้านล่าง ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวไปดู สภาพทุเรียนต้นอื่นกันบ้างครับ บริเวณโคนนะครับ ผมก็ได้เก็บใบนะครับ เอาไปทิ้งรอบหนึ่งแล้ว อันนี้จะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองรอบที่สองครับผม ก็จะร่วงบริเวณโคน สภาพทุเรียนหลังน้ำลด ซึ่งต้นนี้นะครับ ก็ ลักษณะการท่วมค่อนข้างจะมิดยอดครับผม รู้สึกว่าจะมิดยอดไปเลยสำหรับต้นนี้นะครับ ลักษณะกิ่งแส้มาแล้วก็ กิ่งเล็กๆ ลักษณะการเปิดบริเวณโคนให้โล่งครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ฉีดพ่นตัวเมทาเลซิลนะครับ แล้วก็ ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วครับผม ครับผมหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งทุเรียนเสร็จนะครับ แล้วก็เปิดโคน บริเวณโคนทุเรียนให้โล่งนะครับ ก็ใช้วิธีการฉีดพ่นด้วย ยาเชื้อราเมทาเลซิลก่อนนะครับ เพื่อช่วยเหลือแล้วก็ดูแลป้องกันเชื้อรา ที่จะทำตามมาภายหลังครับผม ก็ใช้วิธีการฉีดแบบบางๆนะครับ อาทิตย์ละครั้ง หรือจะที ฉีดหรือจะฉีดให้ถี่กว่านี้ก็ได้นะครับ บริเวณโคนครับผมจะมีการทิ้งใบทิ้งใบค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ซึ่งแปลงนี้ครับผมก็จะใช้การเปิดโคนแล้วก็เก็บใบนะครับ ไปสองรอบแล้ว ต้นนี้จะเป็นต้นเสียบข้างต้นคู่นะครับ รู้สึกว่าจะแข็งแรงแล้วก็ ทนทานกว่าต้นอื่นเยอะครับผม ลักษณะการร่วงของใบค่อนข้างจะน้อยมาก เนื่องจากว่าเป็นต้นทุเรียนเสียบข้างนะครับ สองต้นติดกัน แล้วก็ใช้วิธีการเปิดแผล แล้วก็ใช้การจับมัดเข้าด้วยกันนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ แตกยอดแตกใบนะครับ แล้วก็สู้กับ ลักษณะการน้ำท่วมขังได้เป็นอย่างดีกว่าต้นอื่นครับผม ใบร่วงน้อยแล้วก็สภาพใบก็ยัง ปกติอยู่ คือพูดง่ายๆนะครับ แสดงอาการน้อยกว่าต้นอื่น เยอะเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ขอบคุณมากในการรับชมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็แก้ไขปัญหานะครับ เกี่ยวกับ การปลูกแปลงทุเรียนนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับต้นทุเรียนของท่านเองครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกกำลังใจแล้วก็คำคอมเมนต์นะครับ ที่ส่งเข้ามานะครับ ในวันที่ ทุเรียนนะครับ แล้วก็ แปลงทุเรียนแปลงนี้นะครับ โดนน้ำท่วมมรสุมครับผม ก็คาดว่าน่าจะไม่ตายสักต้นนะครับ น่าจะรอดทุกต้น ก็ขอบคุณมากในการรับชมครับ ครับผม สวัสดีครับ